ร่างกายที่รองรับแสง เมื่อเราเริ่มตื่นรู้ หลายสิ่งในใจเริ่มเปลี่ยน ความคิดช้าลง ความรู้สึกลึกซึ้งขึ้น การเชื่อมต่อกับเสียงภายในเริ่มชัดเจน แต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบของการเดินทาง เพราะหลังจากที่จิตเริ่มเปิด หัวใจเริ่มรัก และเสียงภายในเริ่มพูด แสงจะค่อยๆซึมลงสู่ร่างกาย การตื่นรู้ที่แท้จริงไม่ใช่การลอยอยู่แต่ในพลังงานสูง หรืออยู่ในสภาวะสงบลึกขณะนั่งสมาธิ แต่คือการนำแสงนั้นมาใช้ผ่านร่างกายที่เราอาศัยอยู่ ในทุกลมหายใจ ทุกการกิน ทุกการเดิน ทุกการพูด และทุกการมีอยู่ เพราะร่างกายคือจุดเริ่มต้นของแสง และการฝึกที่แท้จริงคือการให้แสงอาศัยอยู่ในที่นี้ ร่างกายเริ่มรู้และส่งสัญญาณ เมื่อแสงเริ่มเข้ามา เราเริ่มรู้สึกถึงความไม่สอดคล้องอย่างชัดเจน อาหารบางอย่างที่เคยกินแล้วรู้สึกเฉยๆ ตอนนี้กลับรู้สึกหนัก ทึบ หรือเหนื่อย พื้นที่บางแห่งที่เคยอยู่ได้เฉยๆ กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ดูดพลังจนต้องรีบออก คนบางคนแค่เข้าใกล้ก็รู้สึกพลังงาน drop หรือเสื้อผ้าบางแบบแค่สวมใส่ก็รู้สึกไม่เป็นตัวเอง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องคิดมาก แต่มันคือการที่สนามพลังของเราละเอียดขึ้น จนสามารถรับรู้การสั่นสะเทือนในทุกสิ่งได้อย่างชัดเจน การปรับร่างกายคือการเคารพต่อแสง เมื่อเราเริ่มตื่นรู้ ร่างกายจะไม่ยอมรับอะไรที่สวนทางกับความจริงอีกต่อไป เราจะเริ่มอยากหายใจลึกขึ้น อยากกินอาหารที่ยังมีชีวิต สดใหม่ และสะอาด อยากเคลื่อนไหวช้าลงอย่างมีสติ อยากอยู่ในพื้นที่ที่สงบและใส อยากสวมเสื้อผ้าที่เบาสบาย เหมาะกับพลังงานของวันนั้น ไม่ใช่เพราะมีใครสอน แต่เพราะร่างกายกำลังปรับตัวให้รองรับแสงได้มากขึ้น ร่างกายคือสะพานระหว่างโลกวัตถุและโลกพลังงาน จิตใจของเราอาจตื่นขึ้นได้จากความเข้าใจ แต่ร่างกายจะรองรับแสงได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราดูแลมัน หากเรายังนอนน้อย กินสิ่งที่ไม่มีชีวิต อยู่กับความเร่งรีบ หายใจตื้นๆ หรือกดขี่ร่างกายด้วยความเครียดสะสม แม้จิตจะเข้าใจคำสอนระดับสูงแค่ไหน แสงก็จะไม่มีพื้นที่ให้ไหลผ่าน เพราะแสงไม่เพียงต้องการจิตที่ตื่น แต่ต้องการร่างที่พร้อมรับด้วย การใช้ชีวิตให้แสงอยู่กับเราได้จริงๆ มันคือการถามตัวเองว่า ลมหายใจของเราวันนี้เชื่อมกับหัวใจเราหรือยัง อาหารที่กินเติมแสงหรือดูดแสงจากตัวเรา การเคลื่อนไหวของเราเต็มไปด้วยความรักหรือความเร่งรีบ เสื้อผ้าที่ใส่สะท้อนพลังงานของเราหรือปิดบังมัน พื้นที่ที่อยู่ช่วยให้เรานิ่งหรือทำให้เราวุ่นวาย คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อควบคุมตัวเอง แต่เพื่อฟังร่างกายด้วยความรัก ร่างกายคือเพื่อนไม่ใช่ภาระ หลายคนมองว่าร่างกายเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม ต้องฝึก ต้องเปลี่ยน ต้องให้มันสมบูรณ์ แต่เมื่อแสงเข้ามา เราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ทั้งหมด ร่างกายไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่สิ่งที่ขัดขวางการตื่นรู้ การตื่นรู้ไม่จบลงที่การเข้าใจ แต่มันเริ่มต้นใหม่เสมอ เมื่อแสงเริ่มอยู่ในร่างกาย เพราะเราไม่ได้มาเพื่อเข้าใจเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อมีชีวิตอยู่ในโลกอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยแสง และเมื่อเรายอมให้ร่างกายเป็นบ้านของจิตวิญญาณ เราจะรู้ว่าการหายใจธรรมดา การเดินธรรมดา การกินธรรมดา ก็สามารถศักดิ์สิทธิ์ได้ หากเราทำมันด้วยความรัก ด้วยความตื่นรู้ และด้วยหัวใจที่ให้เกียรติร่างกายนี้อย่างแท้จริง